สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็นะครับจะได้นำเอาคำแนะนำของอาจารย์ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร เซียนหุ้น วี ไอ นะครับ มาสู่เพื่อนๆฟัง การลงทุนหุ้นคุณค่าแนว วี ไอ เมื่อเทียบกับการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือเคล็ดลับเซียนหุ้นพันธุ์แท้ หน้า สามสิบเอ็ด ถึงหน้า สามสิบสี่ ว่าดังนี้นะครับ ผมแทบไม่ซื้อลอตเตอรี่หรือแทงหวยเลย เจ้ามือเอาเปรียบคนซื้อมหาศาล คือเอากำไร สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นคนแทงหวยก็ขาดทุนทันที สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในล้านสำหรับรางวัลที่หนึ่ง สมมติว่าคนคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปี ซื้อลอตเตอรี่ทุกทุกงวด งวดละ สามพัน บาท เดือนละ หกพัน บาท ตลอด ห้าสิบ ปี กระทั่งอายุ แปดสิบ ปี ซื้อไปทั้งสิ้น ปีละ ยี่สิบสี่ งวด คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย งวด คูณด้วย สามพัน เป็นเงิน สามล้านหกแสน บาท ซึ่งโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งมีเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี ถ้าไม่ถูกรางวัลสูญเงินทันที สามล้านหกแสน บาท เทียบกับการซื้อหุ้นแบบทบต้น ถ้าขายก็เพื่อซื้อตัวใหม่ต่อไป อันนี้แนว วี ไอ นะครับ วิธีคิดก็คือเอาเงินซื้อหวยเดือนละ หกพัน บาท ปีละ เจ็ดหมื่นสองพัน มาซื้อหุ้นคุณค่า ก็อาจจะมี Capital Gain แล้วก็ Dividend Yield นะครับ C ก็คือ Capital Gain ส่วนต่างราคานะครับ D ก็ปันผล ก็คือหุ้นมีส่วนต่างแล้วก็ปันผล โดยแบ่งเป็น สาม ระดับละกันนะ หนึ่ง ถ้าท่านสามารถทำผลตอบแทนจากการลงทุนหุ้นคุณค่าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภายในเวลา สิบเจ็ด ปี ท่านจะมีเงินถึง สาม ล้านบาทแล้ว ไม่ต้องรอถึง สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี ไม่ต้องง้อรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งในชีวิตนี้จะมีโอกาสถูกหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ สู้ใช้สติปัญญาศึกษางบการเงินและหุ้นคุณค่าดีกว่าเยอะ สอง ถ้าท่านมีฝีมือระดับปานกลาง ทำได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็จะใช้เวลาเพียง สิบห้า ปี ก็จะมี สาม ล้านบาทนะครับ ข้อที่สาม ถ้าท่านมีความสามารถสูง ทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็จะใช้เวลาเพียง สิบสาม ปี ก็จะมี สาม ล้านบาทนะครับ และสามารถเป็นเงิน หก ล้านบาท ในเวลาอีกเพียง ห้า ปีนะครับ เงิน สาม ล้านก็จะเป็น หก ล้านนะครับ เท่ากับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ภายในเวลาเพียง สิบแปด ปีนะถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองครั้งนะครับ สรุปแล้วเบ็ดเสร็จนะครับ ซื้อหวยไป ห้าสิบ ปี หนึ่งพันสองร้อย งวด แต่ลงทุนหุ้นเนี่ยนะครับ สี่สิบเจ็ด ปี โดยที่นะครับต้นทุนเนี่ยเงินลงทุนเนี่ยจะมาหยุดแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น ถ้าอัตราผลตอบแทนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วไม่ต้องเพิ่มเงินต่อนะครับ แต่ว่าลอตเตอรี่ต้องซื้อซื้อทุกงวดนะครับ จนกระทั่งครบ ห้าสิบ ปี แต่อันนี้คือ ลงทุนเก็บเงินสะสมเดือนละ เดือนละ หกพัน บาท งวดละ สามพัน เนี่ยนะครับ ปีละ เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ย เพียง สิบสาม ปีนะครับ นี่คือนะครับ อัตราผลตอบแทนทบต้นทบดอกนะ พลังทวีของเงินทบต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ท่านบอกว่าใช้เงินต้นทุนแค่ สิบสาม ปี ปีละ เจ็ดหมื่นสองพัน รวมเป็นเงิน เก้าแสน สามหมื่นหกพัน บาท จะกลายเป็นเงิน สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ภายใน สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ แต่ซื้อหวยทุกงวดทุกงวด งวดละ สามพัน บาท ตลอด ห้าสิบ ปี จำนวน หนึ่งพันสองร้อย งวด จะมีโอกาสได้เงิน สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทหรือไม่นะ อันนี้คือท่านตั้งคำถาม โดยใช้เงินซื้อหวยถึง สามล้านหกแสน บาท แต่ลงทุนในหุ้นใช้เงินเพียง เก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท สำหรับอัตราผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็จะใช้เวลาเพียง สิบสาม ปีแรกเท่านั้น ข้อดีที่แตกต่างของหวยและหุ้นอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือ ซื้อหวยทุนหมดหดหายไม่ได้คืนนะครับ แต่ซื้อหุ้นคุณค่าถึงผลประกอบการไม่สู้ดี แต่ทุนยังอยู่ การลงทุนในหุ้นคุณค่าจึงรวยแน่นอน ไม่ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมจรรยา และให้ยึดถือคติที่ว่า คนจนเล่นหวย คนฉลาดลงทุนในหุ้นคุณค่ารวยแน่นอน อันนี้ท่านให้คติไว้นะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายผมแถมนะครับ อยากจนเล่นหวยไม่ห้ามนะ อยากรวยเล่นหุ้นลุยเลยนะครับ ก็ใน อี พี นี้ผมจะตั้งชื่อว่า นะครับ เอ่อ เลิกเถอะคำว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น นะครับ อยากจนเล่นหวย อยากรวยลงทุนลงทุนหุ้นดีกว่าเยอะนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้พิจารณานะครับ โดยเฉพาะการลงทุนแนวนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยนะครับ อย่างเดือนสิงหา ที่ผ่านมานะครับ ช่วงวันที่ สิบสาม ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ พูดง่ายๆคือภายในตลอดระยะเวลาเดือนสิงหาที่ผ่านมา อย่างหุ้นที่ผลตอบแทนระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปที่ผมนำเสนอไปนะครับ มีตั้ง สี่ ตัวนะครับ เอส พี ซี จี อย่างเงี้ยนะครับ บางจากอย่างเงี้ยนะครับ พวก Luxury อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ผลตอบแทนในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก อันนั้นแค่เดือนเดียวนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นถ้า การลงทุน พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาจริงเอาจังนะครับบางทีปีหนึ่งอะทำงานแค่สี่เดือนเท่านั้นก็คือช่วงเดือนกุมภาจนถึงเดือนพฤษภา กุมภามีนาเมษาพฤษภาสี่เดือนนะครับสามารถหยุดพักได้แปดเดือนเลยนะครับด้วยอัตราผลตอบแทนเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกไว้ในหลายๆคลิปก็คืออัตราผลตอบแทนแบบใช้พลังทวีของเงินทบต้นเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยสบายๆเลยนะครับ อย่างเราคิดง่ายๆเลยนะครับถ้าเราได้เดือนละหนึ่งตัวนะครับตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับสิบเดือนก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะว่ามันทบไปทบไปในพอร์ตพลังทวีของเงินทบต้นเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับถอนเบิกออกมานะครับเอากำไรมาใช้จ่ายมาใช้ชีวิตนะครับเอออันนี้ก็เป็นพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกได้ผลตอบแทนเนี่ยเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ส่วนพอร์ตเกษียณรวยนะครับก็แปดถึง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หรูละนะครับเพราะว่าอันนั้นยิงระยะยาวนะครับห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับแล้วแต่เป้าหมายทางการเงินของแต่ละท่านนะครับเพื่อจะให้หุ้นที่ดีมีคุณภาพเนี่ย ให้เงินเนี่ยนะครับที่ฉลาดเนี่ยไปหาเงินให้เรานะการมีหุ้นดี คุณภาพสูงนะอยู่ในพอร์ตเนี่ยมันก็เหมือนได้ลูกกตัญญูนะครับหาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ใช้โดยเราเลือกยึดหลักปรัชญา ที่เข้มแข็งนะครับคือการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับก็ขอให้เพื่อนๆมั่งคั่งร่ำรวยรวยทรัพย์ภายในรวยทรัพย์ภายนอกรวยสุขภาพรวยความสุขนะครับสวัสดีครับ